ชนตอนไหนเนี่ยครับ ชนตอนไหนเนี่ยมีใครเห็นเหตุการณ์ไหม
ไม่เห็นค่ะเนี่ยบ้านแม่พี่อยู่นี่
นี่
รถขับไปไหน มันจะ
นี่ไหมนะครับ
ขับไปไหนไม่รู้
แต่
สองไปจ้ะ
อ๋อแต่โชคดีวันนี้มาขายช้า
วันนี้หยุด ไม่ได้มาขายวันนี้หยุดจ้ะแต่รถน่าจะอยู่ตรงนี้แล้วเสยไปนู่นเลยเรียบร้อย
อ๋ออ๋อวันนี้หยุด อ๋อแต่โชคดีเนาะวันนี้ไม่ได้ขาย
จ้ะ จ้ะ รถพังหมด
นี่ มีอะไรพังสังเกตหม้อมือพังหมดร้านก๋วยเตี๋ยว
หมดเลยค่ะเพราะว่าจะเก็บหม้อไว้ในรถพังหมดเลยค่ะเพราะว่าของใช้สี่นะเขาจะเก็บไว้ในรถหมดเลย
อ๋อ อืมอืม
พังหมดลงเก้าอี้อะไรเรียบร้อยหมด
ถือว่ายังยังโชคดีที่วันนี้เราไม่ได้ขาย
โชคดีครับผม
ถ้าถ้าเกิดเราขายนี่
โชคร้ายทันทีครับ
อืมถือว่าหลบจะไม่ทันเนาะ
นี่นี่เขาจะที่นั่งประจำเลยจะอยู่ตรงหัวรถพอดีเลย
อืม
เนี่ย
เนี่ยรถมันก็ลำมา
ลำมานี่ทำลง
แต่มันก็ไกลนะ
คนขับรถก็ไม่มาคุยด้วย
ซื้อเนาะ
ก็คือหมดแล้วครับจบเลย
ในความโชคร้ายถ้าเราขายวันนั้นคนนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ก็ไม่ยุดนอนเป่านี่แหละ แต่จะเรียกผมคือ
ครับครับ
เรามาจากไหน
เขาข้าม มาจากซับใหญ่ครับ
มาจากซับใหญ่แล้วเผลอหลับ
ครับ ครับพอดีนึงเผื่อรับนิดนึงตรงเนี้ย
อ๋อหลับ
เขาเข้าโค้งมาปุ๊บก็ผมว่ามันจะถึงแยกเลยครับนิดนึง
อ๋อเราหลับปุ๊บก็เลยพุ่งเข้าบ้านคนเลยเนาะ
ครับข้ามเลนมาครับ
อ๋อแล้วทำไมเราไม่อดหลับอดนอนมาใช่ไหม
ไม่ครับผมนอนปกติเนี่ยครับแต่ว่าผมไม่รู้มันเพลียครับ
อ๋อ แต่ว่าเผลอหลับตอนไหนไม่รู้
ครับ
ก็เลยมารู้ตัวจริงๆตอนพุ่งเข้าบ้านคนแล้ว
ครับครับ
แล้วบาดเจ็บเนาะ
คือครับ
อืม
พี่ขายแล้วเรียบร้อย
พี่เป็นพี่เป็นพี่เป็นของร้านใช่ไหม
<laughs>
พี่เป็นเจ้าของร้านพี่
อ๋อ
อ๋อ
ไงพี่จะยุดถ้าพี่ขายแล้วตรงแค่พอดีเลยพี่จะนั่งตรงนั้น
ครับ
บ้านนี่เป็นบ้านของพี่ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ค่ะพี่พี่นะเช่าหน้าร้านเขา
อ๋อเช่าหน้าร้านเช่าหน้าร้านขายก๋วยเตี๋ยว
จ้ะ จ้ะ
ปกติขายก๋วยเตี๋ยวเนาะ
ขายไม่มีเหลือ
มีอะไรพังบ้างที่สังเกตคร่าวๆ
น่าจะลดกระพังไปเลยน่าจะแทบทุกอย่างน่ะ
อืม
น่าน่าจะแทบทุกอย่าง
บ้านนี้บ้านเลขที่อะไรครับ
บ้านเลขที่เจ็ดแปดทับหกแปด ทับหกแปดเจ็ดแปดทับหกแปด
เจ็ดแปดทับหกแปด
จ้ะ
ตำบล
ตำบลบ้านชวน
ตำบลบ้านชวน
อำเภอบำเหน็จณรงค์จังหวัดชัยภูมิ